สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมารีวิว การเปลี่ยนยางรอง นะฐานกรองอากาศของ Suzuki Swift สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ รถค่อนข้างเก่าแล้วนะ ยางค่อยไม่ค่อยแน่นนะฮะ เวลาที่เดินเบาเนี่ยมันจะสั่นนะฮะ นี่นี่เห็นไหมฮะ มันจะขยับได้เนี่ย เห็นไหมฮะ อ่าก็จะมีตรงจุดเนี้ย นี่ฮะเพื่อนๆหนึ่งตัวนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย สองตัวนะ อ่าตัวนี้ตัวที่สามนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สี่นะสี่ตัวนะครับนะ อ่าสองตัวด้านในนี้นี่ จะเป็นลูกยางลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ เบิกซูซูกิ นะฮะมานะฮะหลักหลักสิบนะฮะไม่ถึงร้อยนะครับ หกเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองตัวหนึ่งละนะฮะ ใช้สองตัวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะฮะ ตัวนี้ <laughs> มาจากฟิลิปปินส์นะฮะนะ แล้วก็จะมาใส่ที่นี่นะฮะหนึ่งตัวนะฮะ นี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นเหมือนตัวหนอนนะ หลักสิบเหมือนกันครับเพื่อนๆครับ อ่ะเรามารีวิวเลยแล้วกัน บางคนบอกว่าทำไมต้องมารีวิวครับไอ้เรื่องอย่างนี้ ก็มันสั่นนะฮะเครื่องมันสั่นนะ มันแรงเหมือนเครื่องสั่นแต่มันไม่สั่นนะฮะที่จริงมันสั่นตรงแค่กรองนี่ สังเกตตรงกาวายนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย กาวายนี่ก็ ถอดมาจาก Evolution เจ็ด นะฮะ ถอดมาหลายปีแล้ว อันนี้กล่อง Inazuma Hot Inazuma นะครับ โอเคเข้าเรื่องกันเลยนะเดี๋ยวเราจะต้องถอดนะครับโดยใช้ ไขควงแฉกใหญ่นะฮะแฉกกลางก็ได้นะนะ สองตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัว T ก็ได้นะฮะแล้วก็ยกขึ้นมาเนาะ อ่าตัวนี้ไม่แน่ใจต้องถอดหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดูนะฮะว่ามันจะต้องถอดด้วยไหม ส่วนตัวแล้วไม่เคยถอดนะฮะก็เพิ่งรู้ว่ามันมีแค่สี่ตัวนี้เอง โอเค เริ่มเลยแล้วกันฮะ อ่ะเป็นตัว T แล้วกันนะ ตัว T นะครับนี่ตรงนี้นะ ขายออกมาก่อนอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้ เห็นไหมครับ วางไว้หน้ารถหน่อย ก่อนนี้เคยเอาแหวนไปลองแบบนี้ คิ <laughs> ดว่ามันจะหายไม่หายไปยางมันหด อืม โอ้ มันมีแค่นี้เองนะ นี่นะฮะ ของเก่ากับของใหม่ ความสูงก็ไม่ต่างนะ แต่ว่ามัน มันค่อนข้างจะหายไปเยอะอยู่เนาะ มันหดอ่ะ ดูดิ ความสูงอ่ะ นะ โอเค ตัวหนึ่งออกมาก่อน <laughs> เมื่อก่อนไม่รู้เอา เอาแหวนนี่ไปลองเฉยเลย เพิ่งรู้ว่ามันถูกกำหนดด้วยบูท โอ้ ตัวนี้ออกยากนิดนึงนะ ลองดูสิ ลองงัดออกมาก่อน อึ๊บ เอ๊ะ มันติดอะไรเนาะพี่น้อง โอ้ ขามันหักนี่ ไม่น่าแม่งสั่นเนี่ย โอ้โห มันไม่อยาก มันไม่อยากเปลี่ยนอ่ะ มันไม่อยากโดนเปลี่ยน มันไม่อยากได้ของใหม่ว่างั้นเถอะ รถคันนี้ งง เอาออกไป อ่า โอ้โห ขาดนะฮะ โอ้โห หมดสภาพเยินแล้วเยินอีกขาดด้วย โอเค ใส่ของใหม่เข้าไปนะฮะ ต้องเอาบูทข้างในนี้ออกมาก่อนนะ นี่เห็นไหม จะมีบูทดันออกมานะฮะ ซูมได้ไหมกล้องไอ้กดโฟกัสได้ไหม เออ โฟกัสให้หน่อย ชัดไหมเพื่อนๆฮะ เมื่อไหร่จะได้ iPhone ก็นำมาใส่นะฮะ ของใหม่นะแบบนี้นะ นะใส่เข้าไปนะครับบูท แต่ต้องต้องวางก่อนนะฮะ เอายัดก่อนนะ ค่อยเอาบูท ต้องแบบนี้นะเพื่อนๆฮะ อ่า เข้าพอดีนะฮะ แล้วก็ใช้บูทนะฮะ กดลงไปนะฮะ แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ตัวที่สองนะฮะ นี่ บูทใส่เข้าไปนะฮะ จริงๆตามหลักแล้วมันต้องมีจระบีนะ โอเคนะฮะ เขย่ามานิดนึงนะฮะ ค่อยวางแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยเอาน็อตเบอร์สิบนะร้อยเข้าไป อุ้ยยังไม่ร้อยดิ เพราะสองตัวนี้ต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะ ลืมลืมลืมผู้ชม อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะผู้ชมเมื่อกี้ผมชี้ผิดจุดนะ นี่นี่ฮะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ อ่ะ หมุนออกมานะฮะ ดูซิ ของเก่าของใหม่เทียบกัน เหมือนของเก่ามันจะเริ่มบางเนาะ แล้วก็เขี้ยวมันเริ่มหายเนาะ อ่ะ ใส่ของใหม่เข้าไปครับ ท่านผู้ชม ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ดึงออกมาฮะ อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปอย่างเงี้ย แค่นี้นะฮะ โอเคนะฮะ สองจุดตรงกันแล้วนะครับ กดลงนะ กดลงนะครับ <coughs> กดลงเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปอัดน็อต ข้างหลังนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก่อนนะ อ่ะ หนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้อีกตัวนึงนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะเข้าลำบากนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราค่อนข้างฟิต โอเคนะฮะ แล้วก็ใช้ ตัวทีนะฮะ หมุนนะฮะ อืม มันรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นเลยนะ อัดเบอร์ทีเข้าไปนะฮะ แบบนี้นะฮะ ตึงข้อพอนะฮะ เบอร์สิบนะฮะ นะฮะ ตึงข้อนะฮะ นี่ข้อมือนะฮะ โอเค นี่ลองมาสตาร์ทดูนะฮะว่ามันจะหาย สั่นไหมนะฮะ ของเดิมเราสังเกตจาก สาย cable tie ไอ้สายกาวายนะฮะ อ้าวยังสั่นอยู่เล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าเสียงเสียงหายไปนะ เสียงประมาณว่ากกกกกกนะฮะ ที่ มันเคยสั่นก็หายไปนี่เองนะฮะ โอเค แน่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ เพื่อนๆ นะ ของใหม่มันแน่นขึ้น นะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับ นะ ถ้าไม่โม้เยอะก็ประมาณห้านาทีเสร็จ งบประมาณ อ่า ไม่ถึงสี่ร้อยบาทนะฮะ เกือบสี่ร้อย อ่า รวมค่าส่งด้วยประมาณสี่ร้อยนิดๆนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Suzuki Swift นะฮะ ก็เครื่องพันสองนะอ่า โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ ชอบก็กดถูกใจ กดรับ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ